เกิดแล้ว
อืม
ที่อยู่อาศัยของครอบครัวตระกูลอะไร
เออ
ยามาโอกะโอ้โหหัวใจแดงๆอยู่ข้างหลัง
กะ แม่นี่แม่คนนี้ปะ
เฮ้ยนี่แม่เจอแม็กโทมัสใครวะไม่ใช่ซูสีนะ
แม่โทรมาใส่เสื้อลายอะไรแม่
เดี๋ยว
อ๋อแม่เล่นเกาหลีพ่อเล่นเมค
คือแบบบางทีย่องไปก็ไปเจอมันอะแล้วรู้สึกเจ็บใจไงไม่รู้บอกไม่ถูก หัวใจมันแดงๆลางๆอุ้ยอุ้ยมันมาว่ะมันตัวเดิมตัวหน้าขาวอะซูสี
ฮะ เดี๋ยวเหรอ
เออตัวใส่หน้ากากหน้าขาวอะ
แม่อยู่
เฮ้ยมันแม่มาถึงฝั่งนี้แล้ว ฝั่งไหนเนี่ย
บ้านใหญ่บ้านใหญ่
อุ้ยอุ้ยอุ้ยไปไม่ได้ไม่กล้าข้ามกลัวเสียงดังเดี๋ยวมันได้ยิน ไหนอะเมื่อกี้เครื่องปั่นไฟ นี่เจอแล้ว อยู่แถวๆบ้านนั่นแหละแถวๆบ้าน
โอเค
จุบ เสียวเหมือนกันนะเนี่ย จังหวะการปั่นเนี่ย
แม่ได้กุญแจแล้วแม่
อะไรนะ
เปิดกล่องให้กุญแจ
กุญแจไปทำอะไร ไข
ถ้าเราเจอหลุมเกิดใช่ไหมแม่เราเปิดหลุมนี้ได้เลย
เค
ปั่นเครื่อง
ยวิ่งเจอตอนแบบกำลังวิ่งจะไปปั่นไฟอะแบบยังไม่ตายอะ
นั่นแหละ
แต่พอจะตายแล้วหาหลุมไม่เจอ
ถ้ามีกุญแจคือเราเปิดได้
เอาถ้ามีกุญแจเปิดได้เลยเหรอไม่ต้องรอปั่นเสร็จเหรอ
เปิดได้เลยแม่
ไม่ต้องรอปั่นเสร็จเหรอ
ได้ ถ้ามีกุญแจไหมหลุมเกิดเราปั่นได้เลย
อุ้ย
เปิดได้เลย
จริงดิโอ้ที่หลังอุ้ยอุ้ยตกใจซูสี
ใช่ใช่
แหมแต่งตัวเปรี้ยวมากเลยนะ <laughs>
เรียกว่ารอตารอใจ
แต่งตัวเปรี้ยวหัวแดงมากเลยนะ
เปิดกล่องอันนี้ ดูรอบนะแม่เผื่อแม่จะมองเราอยู่ข้างหลังก็ได้
เฮ้ยมันมีตัวหนึ่งที่แบบว่าหัวใจมันไม่เต้นอะแต่ว่ามันวาบมาที่ตัวเราเลยอะ เจอสองรอบแล้วอะโคตรน่ากลัวเลย
แต่ชุดอะไรแม่
มันจำไม่ได้มันเหมือนไอ้อย่างนี้แหละไอ้หน้าขาวๆนี่แหละ ไปทางไหนดีอะเข้าไปในบ้านเหรอ ไม่อยากเข้าบ้านเลยอะกลัวโดนล็อกอยู่ในบ้าน
แล้วเขาออกหน้าต่าง
เอาเครื่องไหนเนี่ยอ้าว
เปิดกล่องอยู่ปั่นเลย
ต้องรีบปั่นรีบปั่นเอาไฟฉายมาทำอะไรเนี่ย
แม่มันมีใครมองเรา
นี่เหรอ
มันได้ยินเสียงหายใจ
เฮ้ย มาแล้วบอกด้วยนะอู้หูนั่นไง เฮ้ยมันอยู่ไหน
หนีสิ
เฮ้ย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 มันอยู่ไหนวะหลบตู้ก่อน
เฮ้ย
เฮ้ยมันเปิดตู้
ฉายไม่โดนด้วยโอ้โห
ซูซี่วิ่งมาฉายหน้ามันเร็ว
เข้าดังมาได้
มันเปิดตู้ ช่วยด้วยอ้วนจึกโอ้ย อู้
คนแรก
ให้มันช่วยไม่ได้เหรอเอาไป
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเดี๋ยวดึงลงมาแล้วมันตีนะมันตีเห็นไหมมันตีซ้ำ
คน
ทาง
โอ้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  โอ้ยหนีออกมาได้หนีออกมาได้ ใครก็ได้ฮิวฮิวโอ้โหมืดมองไม่เห็นมืดมากโอ้จนต้นไผ่โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ไปไหนไปไหนแล้วไปไหนแล้ว
วิ่งมาหลังบ้านเข้าบ้านไหมเข้าบ้าน บ้าน
ไปแล้วไปแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเข้ามาฉันจะโดนมันไหมอะ โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยใครฮิวอยู่อะ
ก็อยู่รอบๆพี่เลย เอาง่ายตาย
โอ้มืดมืดโอ้โหแม็กโทมัสฮิว เฮ้ยเพื่อนมาอุ้ยเฮ้ยมันมาไปทางไหนว้ายว้ายว้ายเฮ้ยช่วยด้วยเฮลมี ออกไปทางไหนโอ้โห
โอ้โหเอาแล้ว
ปอดกำบัง โอ้ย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 ตาถั่วรัวรัว ไปซ่อนตรงไหนดีอะหัวใจแรงมากเลยอะโอ้ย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  วิ่งดิ
ต้องจุกผีแล้วต้องจุกผีแล้วต้องวิ่งกลับไปจุกผีแล้ว
บูมเอ้ยซูซี่
แล้วเขาไล่ใครอ่ะ
ฮะ
เขาไล่ใครอ่ะ
คนนั้นโทมัสอะเหรอไม่รู้ อุ้ยใครโดนเพื่อนโดนอะคนตะกี้แน่เลยเดี๋ยวแม่ไปปั่นไฟก่อนดีกว่า ซูซี่ช่วยเพื่อนนะ
นี่
อุ้ยอันนี้จะหมด
พูดถึงเพื่อนไม่ได้ไปช่วยเพื่อนนะ ไป
<laughs> ไม่กำลังจะได้เครื่องที่สองแล้วนะเพราะว่ามีคนนั่งปั่นอยู่นี้คนหนึ่งเพื่อนล้มอ่ะเพื่อนล้ม เอาเพื่อนได้เพื่อนรอด
ไปได้ไปช่วยเพื่อนได้แล้วแม่
ได้แล้วได้เครื่องแล้วได้เครื่องแล้ว
สวย
เพื่อนฮิวหน่อย เออเยี่ยมมาก เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอาจากเพื่อนดีกว่า
เพื่อนเพื่อนมันมาเพื่อน เพื่อนเพื่อน โอ้หลบ
รอผิดคนหนึ่ง
อยู่ตรงนั้นอยู่ตรงนั้นตรงนั้นอันนี้ขึ้น
ตายตายตายแน่
อุ้ยอุ้ย ข้างบนเหรอมีที่ปั่นข้างบนเหรอ นี่ไงที่ปั่น ปั่นตรงนี้แล้วกัน
เอา
โอ้ยซูซีโดน
ทำไมนะ ปั่นนะรีบปั่นเลยรีบปั่น
รีบอยู่อ่ะมันมีแบบ
เออ
มันมี perk ที่แบบให้เราปั่นไวไหมซูสีมันมีตัวไหนไหม
มี perk แม่ พิสูจน์ตนอ่ะเพื่อเอาปั่นกับเพื่อนนะแม่จะปั่นไวขึ้น15%
ตัวไหนอ่ะเดี๋ยว
แม่รีบปั่นเลยแม่
แม่กำลังปั่นอยู่
รีบปั่นสิ
รีบแล้ว
โดนเข้าข้างหลังอย่างน่าสงสาร
มันยืนเฝ้าอยู่เนี่ย
มือหงิกโอ้มันเฝ้าเหรอ
ยืนเฝ้าอยู่แม่
เพื่อนไปล่อไหม
ไม่มีใครรอดไม่มีบัมไม่มี Borrowed Time เพราะคนมีโดนแขวนอยู่
เออถ้ามันเฝ้าอะทำยากเลยนะ น่าจะได้อีกสักสองเครื่องไหมเนี่ยเพื่อนเพื่อนเครื่องแม่เครื่องเนี่ย หรือว่าได้เครื่องเดียววะเนี่ย ปับณจุดนี้ ยังไงเพื่อนไปยังมันตีซูสีเหรอ
มันตีตะเลียบยับเลย
โอ้ยถ้าเราไปรอดแล้วโดนเพื่อนไปช่วยเราเหรอ
เพื่อนเรามาเพื่อนเรามา
โอเค เครื่องนี้กำลังจะได้โอ้หลุดแล้ว โอ้โหเพื่อนโดนแขวะหลัง เดี๋ยวแล้ว
ให้ทายซิมันจะเอาใคร
มันจะเอาใคร
เพื่อน
ได้แล้วแม่ได้อีกเครื่องแล้วตูบโอ้โห
<laughs>
ลงมาขาไม่หักฉันปั่นเครื่องต่อไป รอฉันก่อนเพื่อนรอฉันก่อน
เอ้า
ไปเครื่องไหนดีวะเครื่องไหนใกล้สุดเนี่ยอุ้ยเอาเครื่องนี้เครื่องไหน <laughs> ดูเดือด
ตั้งภาษาไทยไม่ได้นะ
เผ็ดมัน ตั้งภาษาไทยไม่ได้เหรอ
ไม่ได้
เออทำไมเห็นมีคน
ไม่ตั้งภาษาไทยแฮะ
อ๋อเหรอ เฮ้ยเครื่องต่อไปจะเสร็จแล้วซูซีเธอปั่นได้ยัง
อยู่กับเมกสองคนอ่ะ
เอาฮิวกันหรือยังอะ
เขาอยู่แม่
เครื่องต่อไปเครื่องต่อไปสำเร็จสำเร็จแล้วสำเร็จ ไอ้ ได้หนึ่งเครื่องโอ้ฉันปั่นอยู่คนเดียวรัวๆอย่ามาหาฉันนะ อีกเครื่องเดียวซูซีอีกเครื่องเดียวเท่านั้น
เก่า
ว้าย
ต้องสมัครใหม่
ว้าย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  มันเหรอ
อะไร
มันมาดิแม่ก็วิ่งสิแม่วิ่งไปหามันตะกี้นี้จะไปปั่นเครื่องสุดท้ายเดี๋ยวแม่ไปปั่นฝั่งนู้น
ตีไม้ทำไม
ต้องวิ่งเข้าหน้ามาแล้วต้องวิ่งเข้าหน้ามาแล้วจังหวะเนี้ย
ดูสีเธอล่อมันไว้นะ นี่อุ๊ยอุ๊ยแม่ไปปั่นในบ้านแม่ปั่นในบ้านเธอล่ออย่ามาตรงนี้นะ
เมกทำไม
ฮะ
มันอยู่ฝั่งนู้นไปหาทำไมเมก
ไม่ใครเพื่อนเหรอเฮ้ย
นี่ก็มาแอบวิ่งสวนทางผมอะ
เตรียมตัวนะได้เกือบครึ่งแล้ว
แล้วก็
<laughs> เกือบ เฮ้ยเฮ้ยฉันจะต้องเอาชีวิตรอดให้ได้ฉันจะโดนมันตีวันนี้ เว้ยแต่หัวใจลางๆแถวหาประตูนะหาประตูนะได้ครึ่งแล้วไม่รู้
ก็อยู่
ได้ครึ่งแล้วได้ครึ่งแล้วหาประตู หาประตูเตรียมเปิดไว้ให้ด้วย ฉันจะรอด
เอากุญแจแม่เผื่อหาหลุม
ไม่หลุมหายาก วิ่งไป หาหลุมนี่ก็เจอฆาตกรอย่างเดียวเลยอะ
คอนเทนต์ไงคอนเทนต์น่ะคอน
ปั่นเครื่อง
นี่ไงแม่ปั่นเครื่องมันจะเสร็จแล้วอีกนิดเดียวเร็ว เฮ้ย
อยู่หน้าประตู
ปั๊บ
รอเปิด
เสร็จแล้วเสร็จ ไปประตู
รู้ตัวแล้วมันก็มาด้านหลังแล้วก็
เปิดแล้ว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 
มันมายัง อุ้ยอุ้ยอุ้ยช่องทางเกิดแล้ว
มาแม่ตรงเลย
เฮ้ยรอดทั้งสี่คนเลยอ่ะไม่ได้นะ
มันอยู่ตรงไหนประตูไหนอุ้ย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 
ตรงเลยแม่ตรง
อุ้ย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 
ไม่ได้นะรอดทั้งสี่คนไม่ได้นะต้อง
อุ้ย
วิ่งคอมแบบแม่
ตายสักคนนะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยเร็วสูสีเร็วสีเร็วสีเร็ว สี
ต้องโดนแขวนนะ
เร็ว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 
ไม่ได้นะ
เปิด
เร็วเร็ว
แม่จะออกออกแล้ว
อ้าวเพื่อนโดน
ตอนที่
สูสีเพื่อนโดน เพื่อนอยู่ไหนอะ
น่ะพี่อยู่นู่น แต่โนวันก่อนรอหาย
แล้วเราจะช่วยยังไงอะ
ไม่รู้
อุ้ยนนไม่ได้กลัว
ต้องย่อแล้วต้องย่อแล้วต้องย่อแล้ว ต้องย่อแล้ว
ไม่แม่มันวาง
ไม่สูสีแม่อยู่ข้างหลังแม่เตรียมวิ่ง
มันวางแม่มันไม่แขวนนะ
เฮ้ยเอาไงอะเพื่อนก็จะออก เพื่อนออกอะ ไปช่วยได้เหรอ ถ้าไปช่วยนี่ตายแน่เลยนะเนี่ย โอ้โหเพื่อนแขวน มันมาไหมอู้มันเฝ้าด้วย
เข้าเพื่อน แต่เราปั่นไปก่อน
ไปล่อ ดูสิไปล่อดิดูสิ อุ้ยอุ้ย
ไม่ได้นะ ต้องช่วยเพื่อนนะ
เขาต้องการเขาต้องการ
ถ้าไปช่วยเพื่อนแล้วตายหมดนี่เป็นไงเนี่ย มันจะอนาถมากเลยนะ
เฮ้ยมันจะตีแม่นะแม่นี่แม่จุงไม่เก่ง เฮ้ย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  ได้เปล่าเอาเพื่อนลงมาดัง
ได้
ลงมายัง
หนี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 
นี่ประตูอยู่ไหนดูสิ
ประตูวิ่งกลับประตูวิ่งกลับประตูวิ่งกลับประตูเลย
ประตูอยู่ไหน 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 ช่วยฉันด้วยโอ้โดนแล้วซูซี่ ไม่ ไม่นะเพื่อนอย่าทิ้งฉัน
ออกไปแล้ว
โอ้ไม่น่าวิ่งเข้าไปเลยโทมัสช่วยฉันด้วยโทมัส
มีคน
โอ้ โดนถูกทิ้งเอ้ยฆาตกรใจดีเหรอ
มีคน ไป
โอ้โหโคตรใจดีเลยขอไปหน่อย ไปดิโอ้ยมันฆ่ามันไม่ไป โหดร้ายมากโอ้ยสุดยอด
โอ้ลุกเลย
นี่มันเรียกว่าอะไรดีเนี่ย
เออ โอ้บูมดูดิทุกคนทิ้งหมดเลยอ่ะยิ่งสูสีวิ่งคนแรกอ่ะ